เพราะมันอันตรายอยู่แล้วไง เพราะเกิดเราไม่รู้ว่าเกิด มันคนผ่านไปผ่านมามันไม่รู้จะพังตอนไหนเราไม่รู้ไง อย่างนี้ครับ
มีมีมีคนอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีรถเข้าออกตลอด ก็อยากจะให้มาช่วย ช่วยช่วยซ่อม ช่วยซ่อมปรับปรุงนะครับ ให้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 ทำให้ดีนะครับ